วันหยุดที่ไม่ได้หยุด มารดน้ำต้นไผ่ ที่ให้เขามาปลูก <laughs> สำคัญคือ คนอยากปลูกไม่มีแรงรดแล้วนะจ๊ะเธอ เฮ้ย ฉันกะว่า ฉันจะนอนให้ถึงไงตรองนะ แต่เจ๊เขาก็ไปงัดฉันออกจากที่นอนตั้งแต่7 โมง <laughs> จะทำอะไรไหม ไปรดน้ำต้นไผ่ให้กรูหน่อย นั่นนี่ให้กรูหน่อย คือแรงเขาไม่มีแล้ว แต่เขายังซ่าอยู่ ก็สั่งจ้ะ หล่อนมีหน้าที่ทำก็ทำ นี่ไม่ได้บ่นนะเล่าให้ฟัง ฉันแค่เล่าให้ฟังพวกแกจะมองหน้าทำไม นั่นน่ะอีตัวจ่าฝูงมันมองหน้าฉันคุณเธอ ใครเปิดฉันให้500 <laughs> บ้านเราไม่ได้เลี้ยงวัวเนาะ เพราะว่าปีก่อนนู่น2 ปีที่แล้วน่ะอาแม่เขาพาฉันไปเอา พวกต้นยางนา พวกต้น อะไรนะเขาเรียกเดิมขยูงน่ะ มาปลูก ทีนี้มันแล้งนะแล้วมันรอดไม่กี่ต้นเนาะ เขาก็เลยไม่ได้ให้วัวใครมาลงนะ เพราะเขากลัวกินในต้นยางนาเขา แต่ปีนี้คือเขาช่างแม่งแล้วแต่เพราะว่ามันไม่รอดนะ มันรอดก็รอดน้อย ไอ้นั่นก็โตพ้นแล้วเนาะ ก็เลยให้เขาเอาวัวมาปลูก เพราะว่าอาแม่อยากได้บราวนี่มาใส่ทุ่งนานะ บราวนี่เป็น เนี่ยจุดดำๆนะคุณเธอ เนี่ยจ้ะ เนี่ย ให้มันเป็นปุ๋ย เพราะว่า ข้าวเราจะได้สวยๆ ก็เลยให้เขามาปล่อย แต่ว่าปล่อยไม่ใช่ว่าใครจะมาปล่อยก็ได้เนาะสมัยนี้ เขาก็มีการขออนุญาตกันก่อน แล้วก็ ปล่อยก็ของใครของมันเนาะ เขาไม่เอามาเลี้ยงปนกัน ไม่เลี้ยงร่วมกัน ก็เป็นอย่างนั้นไปจ้ะ บราวนี่ก็เยอะพอสมควร เพราะว่าเอามาปล่อยตั้งแต่ อัดฟางเสร็จ <coughs> ถึงแล้ว เขาขอร้องว่าให้ฉันมารดให้เขา วันเว้นวันนะ ก็อย่างวันนี้วันพุธ พรุ่งนี้ก็ไม่ต้องมา แล้วมาอีกทีก็วันศุกร์ เช้าฉันไม่มีเวลามารดหรอกคุณเธอ ก็เป็นตอนเย็น เลิกงานมา ฉันก็ควบแมงกะไซแล้วก็มาเลย เนี่ย 12 จุดมั้ง เขาก็กำหนดว่าจุดละ2ครุ อะไรอย่างนี้ แล้วกูจะออกตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยว หาทางเข้าก่อน อันนี้นะเป็นสระนาเรานะ แต่เนี่ยเป็นสาธารณะ เขาเรียกตะเปียงกู อันนี้ก็ เป็นสระของ เจ้าของที่คนก่อนนะจ๊ะ ก็ยังอยู่เขายัง ไม่ขายเนาะ เขายังไม่บอกขาย ที่จริงก็บอกเลยแหละ แต่ว่าราคามันสูงเกินไป เนี่ย ที่ของเขาก็เหลือแค่นี้เลยจ้ะ ที่สระ เดี๋ยวฉันทำงานเก็บเงินก่อน <laughs> ซื้อสระไว้ให้คำปองตกปลา ให้ไปรับยานะ มาละ สระนี้เนาะคุณเธออาแม่ก็ขายไปแล้วนะจ๊ะ หมายถึงว่าขายให้เขาสูบประจากก็เลยเอากิ่งไม้มาสระไว้
แล้วยังต้นแค่นี้เองแล้วนี่
เฮ้ย ปลาเราออกมาแล้วนั่นปลาเรา
จริงๆเดิมเนี้ยเดิม
อ๋อมี
เดี๋ยวมันก็ออกมาเฮ้ย
ปรีเนี้ย
มีปลาอะไรบ้าง
ของเราจะมีด้วยปลาเรา
มีปลาอะไรบ้าง
แล้วได้กิโลมันกันแล้วแม่เนี่ย
เฮ้ย ปลาทะเลนี่ก็ไหนมีปลาเรา
มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยมาตักเลยมาแม่มาเนี่ยแม่เองจะเก็บภาพแล้วนะมามาเร็ว สร้างภาพแล้วเร็วมามา ถ่ายให้มา
ทะเลกว้างไปนะ จะมีปลาเรา
นึกว่าบัวเอาเนี่ยบ่
เราไปดูกัน
มามาเข้าไปเข้าไปด้วยไปหาแม่ไป ไป ถ่ายตอนเขารอดมาก
เฮ้ยสามทะเลนี่ก็กว้างใหญ่ไหม เอาอะไรมากบไว้อีก
นี่เด้งตูด เอาขี้มากลบขี้
ที่อะไร
ขี้ไอ้นี่ยัง
มันไม่มีที่หรอก ที่มันอยู่ที่บ้านเรา
โอ้ขี้ที่นี่ไม่มี
เฮ้ยทางทะเลกว้างใหญ่มันจะมีปลาเรากัน เราลงไปดูกันนะ
คุยอะไรนักหนา
ปลาเราจะออกมาแล้วนั่นปลาเรา
ฮะ คุยอะไรเยอะๆเด้งอย่าลงไปเดี๋ยวตก
จะมีปลามึง
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละไม่ต้องลงไปใกล้เออนะ
พี่เขาถือก่อน
เอาให้เขาช่วยช่วยช่วย
พี่ถือจะออกมา
นี่ตรงนี้ตรงนี้
โอเค
โอเค
ดิน
โอเค
แม่ครับพี่
เขียบ อันนี้ไม่ตักให้มันหนักเดี๋ยวชี้ที่นึงค่อยถือ
เอา
ช่วยช่วยช่วย เหนื่อยตรงช่วยช่วยช่วยนี่แหละ
เอาเห็นอันนี้มาเยอะเยอะใส่เฮ้ยตามทะเลกว้างใหญ่จะมีปลาเราออกมาเฮ้ย
รับหน่อยรับหน่อยหนักหนัก
มันท่วมเบียนแล้วนั่นท่วมเบียนมันจะมาปลาเราจะออกมา เฮ้ยเอาหินนี้เยอะใส่ ก่อนที่มันไม่ปล่อย
ได้ช่วยแล้วนะ ตรงนี้ลงได้แล้วเหรอ
ได้อยู่ลองดู ได้อยู่ใหญ่ต้นกระถินนี่ลงไปน่ะ มันจะเหยียบได้อยู่
มันจะลื่นไง ลื่นปะ
เออเรื่องก็ไม่ต้องลงหาลงที่เดิมก็ได้
รู้ว่าเสี่ยง แต่ฉันไม่ขอร้อง ปลากระโดดนะ
มือเปื้อน
มือเปื้อนก็ค่อยล้างทีหลัง
ล้างสระ
ไม่ลงหรอกแม่ไม่ลงแล้วตรงนั้นนะแม่จะไปลงที่ไหนแล้ว
โน่โน่โน่มือเตะ
เฮ้ย มันไม่มีที่ ที่มันอยู่ที่บ้านเรา
อ๋อขี้อยู่ที่บ้านเหรอ
มันอะไรมันจกอยู่ในนั้นน่ะ
ปลา
ดูสิ
เออเดี๋ยวล้มเนอะน้ำเยอะ
เอาดูสิ
มีแต่น้ำเล็บแมว
ดูสินั่นนี่มันออกมา ดู เอาดูสิ เอา เฮ้ยเททิ้ง ที่จกไม่ได้มันหนักเททิ้งไว้ในนี้เลย อ่ะ ไปที่ถือก่อน ไปถือให้มันนี้ก่อน โอ๊ย หยิบเลย สระน้ำอะไรเนี่ย
โอเค เทตรงนี้เทให้หมดเลยตรงนู้นรดแล้ว
ไปเถอะไป ไม่ต้องไปสั่งเขาหน้าที่เราตามถ่ายเก็บเอาเอง
คนได้ยินเสียงไหมล่ะได้ยินเสียงสีน่ะเฮ้ย
เออนั่นแหละ เอาตรงนี้
ได้ยินเสียงสี
ไปนาเต้
มันจะออกมา มันจะสี
ดูนะ
ไหนตรงไหน
ของนี้
โอ้ตรงนู้น อ่ะ
เทเลยลูกเทเลย ลูกจามจะได้มา เฮ้ยเก่งวะ
งั้นพ่อพาไปตัก นู่น
ความหน้าลง
ตักไปตักไป พอแล้วนั้นแหละเออที่ไหวอยู่ไป
นี่รถตรงโน้น ทางนี้ทางนี้
นี่นี่นี่
เออ
แต่ฝั่งนี้ทางนี้ไงนี่ รถเลยรถเลย รถเลยรถ นี่ แต่ช้าระวังสะดุดล้มลงระวังหญ้ามันยาวหญ้ามัน หาอะไรมานี่ให้ลูกมันจะได้เข้าได้ง่ายๆหน่อยแล้วก็ ตัดให้ถึง เอาพอแล้วมั้งขนาดนั้นแหละที่ไหวอยู่เอาพอแล้วหนึ่งสองสาม ไปแค่นี้ก็เอาไปเอาตามกำลังตัวเองอ่ะถูกแล้วนั่นที่เดิมที่เดิม ที่เดิมที่นี่เนี่ยที่ยังไม่พอ
ทางนี้ทางนี้อันนั้นแม่รถเสร็จแล้วลูก
แล้วแต่ฝั่งนี้เนี่ย
อันเดิมก่อนอันเดิมยังได้นิดเดียวเอง
ว้านั่นแหละอาบเลย อาบไม่ชุ่มฉ่ำเลยเดี๋ยวพ่อเอาอีกสักพ่อเคลียร์ทางให้นะ
ลงตรงนี้ก็ได้นี่
จะยกทำไม
อ่ะต่อไปก็ยกอย่าให้มันสะดุดไงให้มันทางขึ้นลงสะดวกไง อยากจะเถียงอีก โอเคนั่นแหละสองมือสองมือไหวไหมสองมืออ่ะได้อยู่แข็งแรงกล้ามเนื้อใช้ได้แล้วอ่ะที่เดิมนะที่เดิมเลย ที่เดิมที่เดิม
เอ้าว่าเขาก็เห็นหรอกนี่
ช่างวัวเขา วัวมันยิ่งอะไรด้วยอ่ะวัวเดี๋ยวมันหิวน้ำก็มากินเอง ทางนี้ทางนี้ เอาเลยครับ ต้นไผ่รู้จักต้นไผ่ไหมเนี่ย
เอามาเทใส่ตะรูปู
อ่ะก็ตักอีกมา
โอ้พอสตาร์ทรถแล้วโอ้โหเหลือวิ่งแล้วโอ้โห โอ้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 
นายรักเพิ่งไปไหน
เอาไหนล่ะ
นั่นแหละออกตรงนั้นแหละ
นี่นี่ออกตรงนี้นี่ นี่มุดมา
นี่ออกตรงนี้ ไม่ต้องมานี่
วุ่นวายสกายแลบ
ไปแล้วเหลือแต่รอยค่ะ
มาเร็ว
เพิ่งอยู่ต้น เพิ่งอยู่ต้นอะไรอ่ะ
ไหนลูกไหน
เพิ่งอยู่ต้นอะไรอ่ะ
ครับลูก
ร้อนอ่ะเดอะแก๊งเดอะแก๊งร้อนเหรอ
บิน ไปเยอะมา แค่เอาแม่ลงไปเอานี่ ลูก โอ้ขาดหมด
เขาเอาขึ้นแล้วปะ บ๊ายบาย กลับบ้านละ